สวัสดีครับ พบกันกับช่องเมจิกไทยนะครับ ในช่วงชีวิตของเธอเต็มไปด้วยอุปสรรคอันแสนเจ็บปวด ทั้งเรื่องครอบครัว เรื่องความรัก มีน้อยคนจะรู้เกี่ยวกับภูมิหลังของเธอ ซึ่งเธอก็คือศาสตราจารย์มิเนอร์ว่า มักกอนนากัล สำหรับคลิปนี้เรามาดู9เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับมิเนอร์ว่า มักกอนนากัล แม่มดผู้มีจิตวิญญาณความเป็นครูที่แท้จริง เนื้อหาเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับมิเนอร์ว่า มักกอนนากัลจะแยกเป็น2ตอนนะครับ และคลิปนี้ก็เป็นตอนที่1ทีนี้เรามาดูกันว่าเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับมิเนอร์ว่า มักกอนนากัลในตอนที่1จะมีเรื่องอะไรกันบ้างครับ มิเนอร์ว่า มักกอนนากัลเป็นแม่มดเลือดผสม มิเนอร์ว่าเป็นลูกคนแรกและก็เป็นลูกสาวคนเดียวของโรเบิร์ตและอิซาเบลรอส โรเบิร์ต มักกอนนากัลซึ่งเป็นมักเกิลส่วนแม่ของเธอเป็นแม่มด จบการศึกษามาจากฮอกวอตส์ ในสมัยที่พ่อแม่ของมิเนอร์ว่ายังเป็นหนุ่มสาว ทั้งคู่ได้อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน และได้ตกหลุมรักกัน แต่พ่อของมิเนอร์ว่าไม่รู้ว่าแม่ของเธอเป็นแม่มด ตั้งแต่อิซาเบลอายุ 11-17 ปี โรเบิร์ตเชื่อมาตลอดว่าอิซาเบลเข้าเรียนที่โรงเรียนประจำหญิงล้วนในประเทศอังกฤษ ซึ่งความจริงแล้วไม่ได้เป็นอย่างที่โรเบิร์ตคิดแต่อย่างใดครับ และสาเหตุที่อิซาเบลหายเป็นเวลาหลายเดือนก็เพราะว่าอิซาเบลได้ไปเรียนที่ฮอกวอตส์ต่างหาก อิซาเบลไม่เคยเปิดเผยตัวตนของเธอให้โรเบิร์ตรู้ อีกทั้งอิซาเบลก็ได้ปฏิเสธที่จะใช้เวทมนต์และตัดสินใจทิ้งชีวิตผู้วิเศษของเธอในโลกเวทมนต์เพื่อมาใช้ชีวิตคู่ร่วมกันกับโรเบิร์ต ซึ่งจากเหตุการณ์นี้นี่เองทำให้ครอบครัวของอิซาเบลโกรธเธอมาก ภายหลังจากนั้นทั้งคู่หนีกันไปพร้อมกับความโกรธของพ่อแม่ โรเบิร์ตและอิซาเบลย้ายไปอยู่บ้านพักในแถบชานเมืองแคทเนส ตลอดช่วงเวลาที่ทั้งคู่ย้ายไปใช้ชีวิตด้วยกัน เธอรวบรวมความกล้าได้ไม่เพียงพอเพื่อบอกโรเบิร์ตว่าจริงๆแล้วตัวตนของเธอนั้นเป็นใคร จนกระทั่งเธอได้คลอดลูกคนแรกของเธอ ซึ่งมีชื่อว่ามิเนอร์ว่า ทุกอย่างก็ถูกเปิดเผยว่าแท้ที่จริงแล้ว เธอกับลูกสาวเป็นแม่มด ทันทีที่โรเบิร์ตรู้ความจริงที่ปิดบังมายาวนาน ทำให้เขาแทบช็อกกับสิ่งที่ถูกเปิดเผย ถึงอย่างไรก็ตามครับ โรเบิร์ตก็ยังคงรักภรรยาของเขาไม่น้อยลง แม้จะรู้ว่าเธอเป็นแม่มด ที่มาของชื่อมิเนอร์ว่า มักกอนนากัล มิเนอร์ว่าเป็นชื่อที่อิซาเบลเป็นคนตั้งให้ ด้วยเหตุผลที่อิซาเบลคิดถึงครอบครัวที่จากมานาน พร้อมกับที่เธอมีคุณยายผู้เป็นแม่มดที่มีความสามารถมากมาย อิซาเบลจึงได้นำชื่อคุณยายมาตั้งเป็นชื่อลูกของเธอ ส่วนนามสกุลก็เป็นนามสกุลของสามีเธอ ผู้ซึ่งเป็นมักเกิล จึงเป็นที่มาของชื่อมิเนอร์ว่า มักกอนนากัล การกำเนิดลูกคนแรกของโรเบิร์ตและอิซาเบลได้แสดงให้เห็นถึงความสุขและอุปสรรคที่กำลังเข้ามา เพราะชื่อมิเนอร์ว่านั้นเป็นชื่อที่แปลกสำหรับชุมชนที่เธออาศัยอยู่ และโรเบิร์ต มักกอนนากัลก็พบว่ามันเป็นเรื่องยากที่จะอธิบายให้ผู้ที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเข้าใจเรื่องชื่อที่ภรรยาเลือก ในช่วงแรกที่มิเนอร์ว่าเกิด มิเนอร์ว่าได้แสดงเวทมนต์ออกมาให้เห็นตั้งแต่ชั่วโมงแรกที่เธอคลอดออกมา เธอทำให้ของเล่นที่ถูกวางไว้ชั้นบนหายมาโผล่ในเปลของเธอ แมวของครอบครัวถูกเรียกมาหาเธอ ก่อนที่เธอจะพูดได้เสียอีก ดังนั้นอิซาเบลจึงได้พยายามตีตัวออกห่างจากสามีของเธอ เพราะเธอรู้ว่ามิเนอร์ว่าเป็นแม่มด ในขณะเดียวกันครับ การใช้ชีวิตของมิเนอร์ว่านั้น เธอก็ได้เติบโตมาในชุมชนของมักเกิลซึ่งเป็นเรื่องยากสำหรับมิเนอร์ว่า เพราะต้องคอยปกปิดความสามารถและความเป็นแม่มดของเธอ เพื่อไม่ให้คนในชุมชนรู้ นอกจากนี้มิเนอร์ว่ายังมีน้องชายอีก2คน คือมัลคอนและโรเบิร์ตจูเนียร์ ซึ่งทั้งสองคนก็เป็นพ่อมดเช่นเดียวกันครับ มิเนอร์ว่า มักกอนนากัลมีนิสัยเหมือนพ่อ มีความสามารถเหมือนแม่ มิเนอร์ว่าเป็นแม่มดที่มีจิตใจดี เป็นคนใจกว้าง รักในความยุติธรรม และยังเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนอยู่เสมอ ลักษณะนิสัยของมิเนอร์ว่าโดยส่วนใหญ่แล้ว จะเหมือนกับพ่อมักเกิลของเธอมากกว่าจะเหมือนแม่เสียอีก อาจจะเพราะว่ามิเนอร์ว่าใกล้ชิดกับพ่อมักเกิลของเธอมากกว่า แต่ความสามารถของเธอนั้นเหมือนกับผู้เป็นแม่ ในสมัยที่อิซาเบลหรือว่าแม่ของมิเนอร์ว่ายังเป็นนักเรียนที่เรียนอยู่ที่ฮอกวอตส์ เธอเป็นนักเรียนคนหนึ่งที่เฉลียวฉลาดและมีความสามารถมากมาย ส่วนความสามารถและทักษะเด่นชัดก็คือความสามารถในการเล่นควิดดิช อิซาเบลยังเป็นถึงกัปตันทีมควิดดิชของโรงเรียนอีกด้วย และอีกความสามารถที่เด่นชัดก็คือ มีความสามารถด้านคาถา มีการกล่าวว่าอิซาเบลเก่งเรื่องคาถาเป็นอย่างมาก จนทำให้เธอได้คะแนนสูงสุดในรายวิชานี้ ซึ่งสำหรับมิเนอร์ว่าเอง เธอก็เป็นนักเรียนคนหนึ่งที่มีความเฉลียวฉลาดเหมือนกับผู้เป็นแม่ เพราะชื่อเสียงของมิเนอร์ว่าสมัยที่เธอเรียนอยู่ที่ฮอกวอตส์ มิเนอร์ว่าเป็นนักเรียนคนหนึ่งที่มีผลการเรียนดีที่สุด รวมถึงยังมีความสามารถในการเล่นควิดดิชเหมือนกับผู้เป็นแม่อีกด้วยครับ มิเนอร์ว่า มักกอนนากัลเป็นนักเรียนดีเด่นแห่งฮอกวอตส์ มิเนอร์ว่า มักกอนนากัลเติบโตมาในชุมชนที่เต็มไปด้วยมักเกิลทำให้เธอมีข้อจำกัดหลายอย่างในการแสดงเวทมนต์ ดังนั้นสำหรับมิเนอร์ว่า มักกอนนากัล ฮอกวอตส์จึงเป็นสถานที่ที่จะได้ปลดปล่อยความสนุกและอิสรภาพของเธอ และยังเป็นสถานที่ที่เธอจะได้แสดงความสามารถทางด้านเวทมนต์ได้อย่างเต็มที่อีกด้วย ในช่วงที่มิเนอร์ว่าเป็นนักเรียนอยู่ที่ฮอกวอตส์ทำให้เรารู้ว่าเธอเป็นเด็กนักเรียนดีเด่นที่สุดในชั้นปี เนื่องจากเธอสามารถเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว และแสดงทักษะความสามารถออกมาได้อย่างโดดเด่น ในช่วงที่เธอเรียนอยู่ที่ฮอกวอตส์มีบันทึกว่าเธอได้ทำหน้าที่เป็นพรีเฟกของบ้านกริฟฟินดอร์ เป็นประธานนักเรียนหญิง ได้คะแนนสอบวพรส และสพบสสูงที่สุด อีกทั้งยังมีทักษะและความสามารถเด่นด้านการแปลงร่างอีกด้วย มิเนอร์ว่าเรียนรู้ความสามารถด้านการแปลงร่างจากดัมเบิลดอร์ เพราะในขณะที่เธอกำลังศึกษาอยู่ที่ฮอกวอตส์อยู่นั้น ดัมเบิลดอร์เป็นอาจารย์ของเธอ นอกจากนี้ยังสามารถแปลงร่างเป็นสัตว์ หรือที่เราเรียกว่า แอนิเมจัส เพียงแค่วัย 17 ปีเท่านั้น ดัมเบิลดอร์เป็นหนึ่งในผู้สร้างแรงบันดาลใจของเธอต่อการแปลงร่าง โดยมิเนอร์ว่าได้รับการรับรองอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ว่าด้วยการขึ้นทะเบียนแอนิเมจัสของกระทรวงเวทมนต์ โดยแอนิเมจัสของเธอนั้นเป็นแมวลายสีเทา มีตำหนิที่เป็นเอกลักษณ์รูปแว่นสี่เหลี่ยมรอบดวงตา นอกจากนี้มิเนอร์ว่าได้รับความสนใจตั้งแต่คืนแรกที่เธอไปฮอกวอตส์เพราะเธอถูกหมวกคัดสรรใช้เวลาพิจารณามากเกินปกติโดยเรียกเหตุการณ์นี้ว่าหมวกชะงักหลังจากหมวกใช้เวลาพิจารณาไปกว่า 5 นาทีกับอีก 13 วินาทีหมวกคัดสรรลังเลระหว่างบ้านเรเวนคลอกับบ้านกริฟฟินดอร์จนสุดท้ายหมวกก็ได้ส่งมิเนอร์ว่าให้ไปอยู่บ้านกริฟฟินดอร์ครับ รักแรกของมิเนอร์ว่า มักกอนนากัลคือชายหนุ่มมักเกิลหลังจากที่มิเนอร์ว่าสำเร็จการศึกษาที่ฮอกวอตส์เธอก็ได้กลับมาอย่างบ้านก่อนที่จะไปทำงานในลอนดอนในขณะนั้นเธอได้ตกหลุมรักหนุ่มมักเกิลซึ่งหนุ่มมักเกิลผู้นี้มีชื่อว่าดูกัลแม็กเกรเกอร์เป็นชายหนุ่มสุดหล่อฉลาดและมีอารมณ์ขบขันซึ่งเป็นบุตรชายของเจ้าของฟาร์มในท้องถิ่นทั้งมิเนอร์ว่าและดูกัลแม็กเกรเกอร์ตกหลุมรักกันทั้งสองมีความสุขกับช่วงเวลาที่ได้อยู่ด้วยกันแต่ถึงกระนั้นหนุ่มมักเกิลไม่รู้เลยว่ามิเนอร์ว่าคือแม่มด ในขณะที่ความรักกำลังไปด้วยดีดูเกาก็ได้คุกเข่าลงบนทุ่งหญ้าเพื่อขอมิเนอร์ว่าแต่งงานและมิเนอร์ว่าก็ตอบตกลงทันทีในคืนนั้นมิเนอร์ว่าตั้งใจจะบอกพ่อแม่ของเธอเกี่ยวกับความรักของเธอกับดูเกาแต่ถึงกระนั้นเธอก็พบว่าเธอไม่สามารถทำเช่นนั้นได้มิเนอร์ว่านอนไม่หลับทั้งคืนความคิดของเธอวนเวียนอยู่กับอนาคตของเธอเนื่องจากเธอกำลังตกอยู่ในสถานการณ์เช่นเดียวกันกับอิซาเบลแม่ของเธอสิ่งที่เกิดขึ้นกับเธอในครั้งนี้เหมือนได้เกิดกับพ่อแม่ของเธอสมัยยังหนุ่มสาวนั่นก็คือการปิดบังในสิ่งที่เธอเป็นมิเนอร์ว่ารู้ดีว่าชีวิตของเธอจะเป็นอย่างไรหากเธอแต่งงานกับดูเกลหากเธอแต่งงานนั่นก็หมายถึงการละเมิดบทบัญญัตินานาชาติเกี่ยวกับความลับมันอาจจะเป็นจุดจบในสิ่งที่เธอปรารถนาเธออาจจะไม่สามารถใช้แม็กยาเสร็จได้อีกต่อไปและบทสรุปของมันก็อาจจะเหมือนกับพ่อแม่ของเธอก็เป็นได้ ในเช้าวันรุ่งขึ้นมิเนอร์ว่าได้ตัดสินใจบอกกับดูเกาว่าเธอไม่สามารถที่จะตอบตกลงแต่งงานกับเขาได้มิเนอร์ว่าไม่สามารถหาเหตุผลที่ดีพอเพื่อบอกกับดูเกาว่าทำไมเธอถึงตัดสินใจเช่นนี้แต่เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้เธอหัวใจสลายเพราะเป็นรักแรกของเธอและยังเป็นรักแรกที่เธอเลิกเดินจากไปทั้งที่ยังรัก ถึงแม้ว่าทั้งคู่ไม่ได้แต่งงานกันแต่ความรู้สึกของมิเนอร์ว่าที่มีต่อดูกัลแม็กเกรเกอร์นั้นไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปเลยครับ และนี่ก็คือเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับมิเนอร์ว่า มักกอนนากัลในตอนที่1นะครับและสำหรับคลิปต่อไปครับก็จะเป็นเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับมิเนอร์ว่า มักกอนนากัลในตอนที่2ครับและตอนที่2จะมีเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างของมิเนอร์ว่า มักกอนนากัลอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Magic Thai ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ